อ่านนะ
เลยครับ
โอเค
นี้ไม่มียาก็ไม่เป็นไรแต่เคสหนูอาจจะไม่ค่อยขึ้น นี้ไม่มียาก็ไม่เป็นไรแต่เคสหนูอาจจะไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ วันนี้ก็มีการเปิดกัญชาทางการแพทย์แผนไทยนะคะ เนื่องจากว่าประชาชนมีความประสงค์ที่จะเข้าถึงกัญชา ยาจากกัญชานะคะ โดยเฉพาะโรคเรื้อรัง โรคที่ ไม่สามารถจะใช้ยาแผนปัจจุบัน หรือว่าการรักษาวิธีอื่นโดย การรักษาโดยวิธีอื่นไม่ได้ผลนะคะ ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ได้รับนโยบายจากท่านผู้ตรวจราชการ เขตหกนะคะ ท่านสุเทพเพชรมากนะคะ ท่านก็มอบนโยบายให้ทุกโรงพยาบาลในเขตหกเนี่ย ให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ คลินิกกัญชาทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เปิดดำเนินการครั้งแรกมา เปิดดำเนินการครั้งแรกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ในวันจันทร์ ที่สอง แล้วก็วันจันทร์สุดท้ายนะคะของแต่ละเดือนนะคะ เดือนละสองครั้ง ก็ยังไม่เพียงพอ ต่อความต้องการของประชาชนนะคะ เราจึงเปิดบริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยทุกวันในเวลาราชการคือจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ท่านที่ประสงค์จะใช้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาขอ